Antigen Test Kit Home Isolation อาการเบื้องต้น ยาที่ติดบ้าน Antigen Test Kit จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมชัดเอ่อชัดจ้าไปหรือเปล่า เขาจะเขียนเลยว่า Rapid Test Antigen Test Kit นะคะ จะไม่ใช่ Antibody ที่ใช้เลือดแบบนี้ แบบนี้ไม่ผ่านอย.นะคะ ไม่รับผล ถ้าจะเอาผลแบบ เอ ที เค ที่เขาคุยคุยกันน่ะ ก็คืออันนี้นะคะ ตรวจยังไงมา สาม นาที แล้วก็รอผล Antigen Test Kit จะประกอบด้วย kit ตัวนี้นะคะ รายชื่อที่ Antigen Test Kit ผ่านอย.เข้าไปดูใน Drama-Addict นะคะ เป็นแบบนี้ เหมือนที่ตรวจท้อง เหมือนที่ตรวจครรภ์นะคะ ที่แยงจมูกหนึ่งอัน หรือว่าสวอปนั่นเอง ที่ใส่ sample อย่างนี้ แล้วก็ฝามัน อย่างนี้ แล้วก็น้ำยาของมัน อย่างนี้ เริ่มต้นจากหยดน้ำยาที่เขาให้มาลงไปในหลอดที่เขาให้มาเช่นกัน ประมาณสิบหยดเล็กๆ ไม่ต้องหยดเอาแบบมากมาย แปดพอ เดี๋ยวไม่เข้มข้น เก้าแล้วกัน เขาบอกว่าสิบ คือมันต้องใช้ไอปีเปตตัวบีบๆ ซึ่งไม่มี ถ้าเราตรวจเองแล้วกันนะ ขั้นตอนสำคัญที่สุดของ test นี้ คือการเก็บ specimen เออ คือการเก็บเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือการ swab เออ อะ ฉีกแบบนี้ ฟืด มันก็จะออกมา อย่าให้ปลายโดนอะไรก่อนจะ test เพราะเกิดไปป้ายโควิดที่อื่น เดี๋ยวมันก็จะอ่านผลไม่ได้นึกออกใช่ไหม โอเค แยงเข้าไป ให้ลึกจนเกือบจะทะลุสมองน่ะ อืม วนฟืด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 ประมาณ ห้าถึงแปด ครั้ง ห้าถึงแปด วนวนซ้าย วนขวา วนหน้า วนหลัง ประมาณ ห้าถึงแปด ครั้งนะคะ เยี่ยงนี้ เงยหน้านิดนึง กึดลงไปจนเหมือนจะจามอ่ะ ได้แล้ว หลังจากนั้นให้เอามาวนในนี้ วนอย่างนี้นะคะ หนึ่ง ประมาณสิบรอบ สาม ประมาณสิบวินาทีนะคะ วนไปจ้ะ วน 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 เยี่ยงนี้นะคะ หลังจากนั้น ปิดฝา ชึบ แล้วก็เอามาหยด ใส่รูนี้ หยดให้มันท่วม แล้วก็รอ มันจะมีสองตัวอักษร ตัวอักษรข้างบนคือ C คือมาจาก control ถ้า control ไม่ขึ้น แปลว่า test อันนี้เสีย ถ้าขึ้น control หนึ่งขีด แปลว่าลบ ถ้าขึ้นสองขีดเหมือนท้องเลย แปลว่าบวก ถ้าขึ้นขีดล่างขีดเดียว ขีด C ข้างบนไม่ขึ้น แปลว่าเสีย test อันใหม่ ถ้าขึ้นสองขีด ตรวจซ้ำอีกหนึ่งครั้ง และถ้าจะให้ดี ควรจะเป็นคนละยี่ห้อกัน เพราะถ้ามันลวง มันคงไม่ลวงเราทั้งคู่ มันก็จะเริ่มกระดึ๊บขึ้นมาละ ใช้เวลานิดหนึ่ง ถ้าขึ้นตัว C คือ control ขึ้นหนึ่งขีด แปลว่าไม่ติด ถ้าขึ้นสองขีดตัว C กับตัว T แปลว่าติด ถ้าติดทำไงต่อ ถ้าติดขั้นต้นตรวจอีกหนึ่งอันเป็นการยืนยัน เพราะว่า Antigen Test Kit มีผลบวกลวงและผลลบลวงอยู่ประมาณ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะคะ อ่ะ อย่างเงี้ยหมอไม่ติดเห็นไหม ตัว C นึกว่าจะโป๊ะกลางไลฟ์ ตัว C คือ control ไม่ติด ถ้าขึ้นสองขีดแปลว่าติด ตรวจอีกครั้งหนึ่ง ถ้าติด เดี๋ยวมาว่ากันว่ายังไงต่อ ถ้าหนึ่งครั้งแล้วบวกแล้วมีอาการเข้าสู่กระบวนการเลย ถ้าสามารถมีผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ยืนยันได้คือเลิศ แต่ประเด็นคือตอนนี้ตรวจที่ไหนแพงใช่ จบแล้วหนึ่ง Antigen Test Kit ตรวจยังไง แยงเข้าไปจนใกล้ๆจะฮัดชิวหมุน ห้าถึงแปด ที และเอามาหมุนในที่ตรวจอันเนี้ยอีก สิบ วินาที จบปึ้ง ถ้าเราจะ Home Isolation เราจะต้องทำยังไง หนึ่ง ใส่แมสตลอดเวลาและอยู่ห่างจากชาวบ้าน ถ้ามีห้องส่วนตัว กักตัวในห้องเลยค่ะ คนส่งข้าวส่งน้ำวางไว้หน้าหน้าห้อง เสร็จปุ๊บ กลับเข้าไป ฉีดพ่น และคนในบ้านกรุณาใส่แมสตลอดเวลา แอลกอฮอล์ต้องมาพ่นฆ่าเชื้อ และสิ่งที่ฆ่าเชื้อได้ แต่ไม่ใช้กับร่างกายนะคะ ใช้กับพื้นผิวสิ่งที่ไม่มีชีวิตเช่นผ้าม่าน โต๊ะ พื้น คือน้ำยาฟอกขาวถูกไฮเตอร์ ผสมยังไง ใช้ยังไง ไปดูในเพจ Drama-Addict นะคะ ห้า อาการหลัก ตอนแรกมีสาม รับเคสไปรับเคสมา มีห้า ห้า อาการหลัก ถ้าโอเคได้ คือโอเคเลยนะคะ ถ้าคุณ fight คุณจะชนะ ถ้าคุณไม่ fight คุณไม่ไหว คุณจะแพ้มัน อย่างแรก ไข้ เอาประหลอดวัด ไม่มโน ถ้าไข้เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า จริงๆคือ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบแปดจุดห้า คือรับไม่ได้นะคะ ผู้ใหญ่พาราห้าร้อยมิลลิกรัม ไทลินอลใดๆ ซาร่าอะไรก็ได้ สองเม็ดทุกสี่ชั่วโมง เที่ยงคืนตีสี่มันไม่ได้ปิดตามเวลาราชการ เที่ยงคืนตีสี่ แปดโมงเช้า เที่ยง สี่โมงเย็น สองทุ่ม วนไปค่ะ ทุกสี่ชั่วโมง จนกว่าไข้จะลด ไม่ต้องกินให้หมดแผง ไข้ลดก็ห่าง สี่ถึงหก ชั่วโมง พารากินเยอะก็ไม่ดี มีผลต่อตับเหมือนกัน แต่ว่าอย่าไปห่วงตับ ตอนนี้ห่วงปอดก่อน โอเค จริงๆแล้วหมอทุกคนเรียนมาว่าหนึ่งเม็ดก่อน ถ้ายังไม่ลงอีกเม็ดนึง ซัดไปสองเลยจ้ะ จากประสบการณ์ไม่ลงสักคน ถ้าเป็นเด็ก สิบกิโล หนึ่งช้อน อันนี้เป็นพาราปกตินะ ไม่เอาพาราเจ้มจนบางอย่างที่มันประหลาดนะ น้องหนัก สิบห้ากิโล ช้อนครึ่ง หนัก ยี่สิบกิโล สองช้อน ทุกสี่ชั่วโมง อีกสิ่งหนึ่งที่ที่สำคัญมากๆ คือเช็ดตัว น้ำธรรมดา น้ำก๊อก ไม่ต้องใส่น้ำแข็ง ไม่ต้องใส่น้ำร้อน ไม่ใช่มาม่า ไม่ต้องใส่ใดๆ น้ำอุณหภูมิปกติ ผ้าปกติ ชุบน้ำ คอ หนีบนี้ หนีบรักแร้ หนีบขาหนีบ หนีบขาล่าง จบ รอ เอาผ้าหนีบหนีบไว้ พอมันอุ่น เปลี่ยน ชุบน้ำใหม่ น้ำอุ่น เปลี่ยนน้ำ หลังจากนั้น เช็ด เข้าหาหัวใจ ปลายมือ ปลายเท้า เข้าหาหัวใจ หัวใจอยู่ไหน เข้าตรงนั้น ทุกสองชั่วโมง เช็ดจนกว่าไข้จะลด ถ้าเด็กเช็ดวนค่ะ ทุกสองชั่วโมง ไข้สูงจะชัก ถ้าผู้ใหญ่ไข้สูงจะเบลอ และจะมาด้วยอาการต่างๆใดๆ อ่อนเพลีย เหนื่อยหอบง่าย ซึ่งถ้าไข้ลดทุกอย่างดีขึ้น และกินน้ำเยอะๆเยอะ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 ก็คือสองลิตรจิบไปเลย และจิบ โอ อาร์ เอส แก้ท้องร่วงเท่านั้น ไม่เอาเกลือแร่สำหรับออกกำลังกาย จะทำให้ยิ่งท้องเสียนะคะ โอ อาร์ เอส เกลือแร่แก้ท้องร่วง จิบยาวไป โรคไต ถามหมอก่อน ถ้าไม่มีจริงๆหมอ โอเค เอาโค้กใส่เกลือ โค้กลิตร ใส่เกลือครึ่งช้อน เหมือนกัน โค้กกรุณาเอาแบบมีน้ำตาล เบาหวานปรึกษาแพทย์ ไม่เอาโค้กซีโร่นะ เพราะเราต้องการน้ำตาล เพราะว่าอ่อนเพลีย ไอเหนื่อยหอบ ยังไง ยาแก้ไอ เด็กซ์โตรเมโทแฟน ยาละลายเสมหะ แหนกลอง ไบโซวอน ยาแก้ไอ สเต็ปซิล เอาที่สบายใจ ฮอนก็ได้อะไรก็ได้ ไอพ่นพ่นติดไว้ก็ดี คามิโลซาน อะไรพอพลิสพ่นพ่นน่ะ ได้หมด เพราะว่าเมื่อระคายคอและไอ เมื่อไอจะเริ่มเหนื่อยอะลองไอเยอะๆสิ ไม่ต้องติดโควิดก็ได้ ก็หอบเหมือนกัน ฉะนั้นแยกหอบเหนื่อยออกจากไอ เพราะไอเยอะๆ ใครไม่เหนื่อย ไม่มี หลังๆจะไอเยอะขึ้น เป็นเรื่องปกติ สมมุติว่าเนี่ยหนูรักษาจนใกล้หายแล้วค่ะ ได้ฟาวิครบห้าวัน นี่มันวันที่เจ็ดแล้วหนูไอเยอะขึ้น เป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไร มันเหมือนเวลาเราไม่สบายอ่ะ มันก็พอใกล้ๆหายมันจะไอ เวลาไข้ไม่ค่อยไอ พอใกล้ๆหายมันจะไอแห้งๆ เออ นั่นแหละ กินยาแก้ไอ is okay นะคะ ไข้ไอ เหนื่อยหอบ เหนื่อยหอบอาจจะมาจากอาการท้องเสีย ขาดน้ำตาล ขาดเกลือแร่ ขาดน้ำ ไข้ไอ หมดเลย เราดูเหนื่อยหอบยังไง สองวิธี วิธีที่หนึ่ง ญาตินะ ไม่เอาตัวเอง ญาติ นับการหายใจ ถ้าหนึ่งนาที หายใจเข้า นับหนึ่ง เกินยี่สิบครั้ง เรียกว่าหอบ สอง วัดออกซิเจนปลายนิ้ว ต่ำกว่า เก้าสิบห้า เรียกว่าเหนื่อย ดมออกซิเจนได้ ตาม criteria มันควรจะดมออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบห้า ควรจะดมแล้ว แต่ตอนนี้ถ้ามันวิกฤตไม่มีไม่มีไม่มี ส่งไปเจ็ดเพจแล้วมันก็ไม่มีหมอ เราก็ acceptable ค่อยๆ ปรับตัวกันไปที่ต่ำกว่า เก้าสิบ คือหมอไม่ได้แบบ โอ้โห มา practice เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ถูกต้องทางการแพทย์ไม่ใช่ แต่ช่วงนี้มันฉุกเฉินจริงๆ และสอาสาทุกสิ่งทำไม่ทัน ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องช่วยๆกันประคับประคอง ถ้ามีคนไข้ที่ออกแซตแปดสิบ กว่าหมอก็ต้องให้ก่อน กับคนที่ไอออกแซตเก้าสิบสอง เข้าใจด้วยกันนะ โอเคนะ เหนื่อยหอบ อย่างแรกนอนคว่ำสลับนอนตะแคงซ้าย ทำไมไม่ได้ถือเคล็ด ใจเย็นๆ นอนตะแคงซ้าย เนื่องจากเส้นเลือดหัวใจมันวิ่งขวา เมื่อคุณนอนตะแคงซ้าย มันจะได้ไม่ไปกดเส้นเลือดใหญ่เอออต้า เส้นเลือดใหญ่ที่เข้าหัวใจ จบ นอนตะแคงซ้ายสลับนอนคว่ำ ถ้านั่งเอนให้เอนหลัง สามสิบ องศา ไม่เซลเซียสนะจ๊ะ สามสิบถึงหกสิบ องศา และนี่คือกุศโลบายที่บอกไว้ทุกไลฟ์และทุกคน วิกวาโบลับ ยาหม่องน้ำ ยาหม่อง ทาหน้าอก คอและหลังตามโฆษณาที่เราคุ้นเคย และดมยาดม เนื่องจากเวลาเราดมยาดม เราจะหายใจถูกต้องขึ้นมา เวลาหายใจถูกต้องคือ หายใจลึกๆ และหายใจออกไม่ถี่นะคะ ถ้าหายใจ ออกซิเจนอยู่แค่ปลายจมูก โพรงจมูก ยังไม่ลงปอดให้ออกซิเจนไปกวาดล้างเชื้อโรคและเปลี่ยนผ่านออกซิเจนเข้าเลือดเลยนะจ๊ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกลึกๆ และช้าๆ หายใจถี่ฮึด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 ไม่มีคุณภาพนะคะ หายใจเข้า ถ้าไม่ลึกมันจะถึงปอดไหม ไม่ถึง อืม หายใจออก ช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก สะกดจิตตัวเองวนไป ถ้าหายใจอย่างนั้นไม่ได้ ดมยาดม มันจะช่วยได้ ยาดมเยียวยาทุกอย่าง เมื่อออกซิเจนต่ำกว่า เก้าสิบ หรือ เก้าสิบห้า แบบที่บ้านมีถังออกซิเจน ดมออกซิเจน ก็คือเอาที่ดมเนี่ย ใส่คล้อง แล้วก็มา fix ตรงปลายปลายคาง ดมออกซิเจนเปิดถังออกซิเจนเอามืออังว่าลมมันออกไหมถังออกซิเจนเปิดที่ระดับสามเริ่มต้นนะคะสาม สาม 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 สามดมไปสิบห้านาทีวัดออกซิเจนปลายนิ้วอีกหนึ่งรอบ ดมได้เรื่อยๆเลยไม่ต้องกลัวว่าดมแล้วจะปอดท่วมใดๆไม่มีถ้าออกซิเจนยัง drop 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 ต่ำกว่าแปดสิบห้าเปิดสี่ดมอีกสิบห้านาทีต่ำกว่าอีกยังไม่ขึ้นเปิดห้า peak peak ถ้าเกินเก้าสิบปรับลงมานะจ๊ะเหลือสาม ขอเสริมนิดหนึ่งไข้กินฟ้าทลายโจรไปดูคลิปที่สรุปฟ้าทลายโจรใน YouTube Channel ดรเคเคได้นะคะวิธีกินยังไงตัวบวมหน้าบวมผื่นแพ้แขนขาอ่อนแรงหยุดโรคไตไม่ควรโรคตับตับอักเสบค่าตับสูงหยุดหรือปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานนะคะใครมีภาวะความดันต่ำเลี่ยงใครกินยาความดันกินยาละลายลิ่มเลือดมีผลกับยาปรึกษาแพทย์ขนาดที่กินหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิกรัมของสารแอนโดกราโฟไลด์ขึ้นอยู่กับฟ้าทลายโจรของคุณเป็นแบบไหนและจากบริษัทใดไข้ไอเหนื่อยหอบจบไปท้องเสียห้ามกินยาหยุดถ่ายเด็ดขาดนะคะให้จิบ โอ อาร์ เอส แก้ท้องร่วงไม่เอา โอ อาร์ เอส ออกกำลังกายไม่เอาสปอนเซอร์ใดๆถ้าไม่มีกินโค้กขวดลิตรใส่เกลือครึ่งช้อนเหมือนกันจิบทั้งวันไปเลยถ้าไม่มีโค้กอีกเอาน้ำเปล่าผสมน้ำตาลสองช้อนผสมเกลือครึ่งช้อนน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะหนึ่งลิตรเกลือครึ่งช้อนน้ำตาลสองช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชาเดี๋ยวจะครึ่งช้อนโต๊ะกันไปอีกครึ่งช้อนชานะคะคือน้ำเกลือ ถ้ากินได้ไม่มีประเด็นในการเปิดเส้นให้น้ำเกลือเพราะน้ำเกลือบนขวดก็คือน้ำเกลือที่กิน จบถ้าเปิดเส้นมีสิทธิ์ติดเชื้ออยู่โรงพยาบาลบลาบลาบลาเยอะจิบ ไข้ไอเหนื่อยหอบท้องเสียเบื่ออาหารอาเจียนจมูกไม่รับกลิ่นลิ้นไม่รับรสอย่างที่หมอพูดทุกไลฟ์จมูกไม่รับกลิ่นลิ้นไม่รับรสเป็นเรื่องปกติเป็นอาการที่เกิดขึ้นของโควิดเป็นปกติไม่ได้เป็น indication ว่าเราเหลืองแดงใดๆไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวโควิดหายมันจะกลับมาได้เองกลิ่นกับรสเนี่ยแต่เมื่อมันไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสคนไข้จะเบื่ออาหารเบื่อยังไงก็ต้องกินเข้าไปค่ะถ้าไม่กินคุณยอมแพ้คุณจะแพ้โรคนี้เลยนะไม่ได้ขู่ไม่ fake news อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้หมอเข้าใจว่าตอนนี้อาการหนึ่งนอยแปดเครียดสิบตั้งสติยังยืนยันคำเดิม โรคนี้มีอัตราการตาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นคุณจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นไหมถ้าคุณสู้คุณจะรอดคุณจะไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อไว้ก่อนแบบนี้ดีกว่าเชื่อว่าชิบหายแล้วกูติดโควิดกูต้องตายถ้าคิดอย่างนี้เดี๋ยวได้ตายจริงโอเค สู้ค่ะต้องสู้ลิ้นไม่รับรสกินเข้าไปเราไม่เอาอร่อยตอนนี้เราไม่เอาอร่อยเราเอาสารอาหารถ้ากินไม่ได้นมสำหรับผู้สูงอายุแอนชัวพวกนมทดแทนทั้งหลายที่มีสารอาหารครบๆกินเข้าไปเสริมเข้าไปยาทุกตัวของโควิด ไม่สัมพันธ์กับมื้ออาหารแปลว่าไม่ต้องมีอาหารในท้องก็กินได้ดังนั้นถ้ามีอาการไม่อยากอาหารคลื่นไส้อาเจียนกินอะไรไม่ได้ limit มากๆวันหนึ่งกินได้แค่เนี้ย ให้กินยาก่อน และกินยาแก้คลื่นไส้ไปด้วยเลยก่อนอาหารนะคะ ยาแก้คลื่นไส้คืออะไรคะหมอโมทิเลียมหรือไดเมนไปซื้อเลยตามร้านขายยาบอกเขาแก้คลื่นไส้จบกินไม่ได้เลยบดยาใส่น้ำหวานกินเหมือนเด็กกินเหมือนยาไซรัปเด็กอาการและยาของเด็กทุกอัน คือใช้ยาแบบที่หมอพูดเลยแต่ซื้อเป็นแบบไซรัปแบบเด็กและคำนวณตามข้างกล่องเพราะแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันอีกดังนั้นไม่ต้องมาถามหมอว่ากินยังไงไปอ่านข้างกล่องนั่นแหละค่ะและคำนวณตามน้ำหนักคัดจมูกกิน ซี พี เอ็ม ซี พี เอ็ม ไม่มียาแก้แพ้ใดๆได้หมดนะคะสรุปไข้เหนื่อยหอบไอ ท้องเสียอาเจียนหรือลิ้นไม่รับรสหรือเบื่ออาหารครบถ้าคุณดูแลห้าอันนี้ได้ จบคนท้องถ้าติดโควิด จะมีอาการมากกว่าคนปกติดังนั้นคนท้องสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปต้องได้รับวัคซีนซึ่งล็อตนี้ไฟเซอร์เขาบอกแล้วว่าให้คนท้องเพราะรัฐบาลบอกเองว่าให้โควต้าสำหรับคนท้องเนื่องจาก เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนมีผลวิจัยชัดเจนในคนท้องกว่า หนึ่งแสน คนว่า หนึ่ง ปลอดภัย สอง ภูมิคุ้มกันแม่ pass on ไปที่ลูกได้ด้วยคนให้นมเช่นกันไปค่ะไปลงทะเบียนเอาสิทธิ์ของท่านคนให้นมหยุดให้นมนะคะไม่ต้องมาสายใยรักให้นมอะไรนมแม่นะนาวแล้วหยุดให้นมและเปลี่ยนเป็นนมผงให้ลูกไม่ต้องไปคิดถึงภูมิคุ้มกันสายใยน้ำนมแม่ดีสุดหยุดให้นมกระป๋องนมผงนะคะไม่ต้องซีเรียสเด็กติดโควิดจะอาการน้อยและหายได้เองเด็กมีอาการที่จะต้องเครียดแค่สามอาการคือ หนึ่ง ไข้เอาไข้ลงให้ได้ไข้อันตรายสำหรับเด็กไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือไม่ก็ตามไข้ต้องเอาลงให้ได้เช็ดตัวกินยาแบบที่หมอบอก สอง ท้องเสีย เด็กถ้าท้องเสียจะขาดน้ำเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเล็กน้ำออกจากตัวเขาลิตรหนึ่งเข้าตัวเขาลิตรหนึ่งไม่เหมือนเข้าผู้ใหญ่ลิตรหนึ่งเรากินน้ำลิตรหนึ่งไม่สะเทือนเด็กลิตรหนึ่งอาจจะเป็นสามในสี่ของร่างกายเขาไปเลยนึกออกใช่ไหมดังนั้นท้องเสียให้ดูว่ากระหม่อมอ่ะมันยุบลงไปเกินกว่าที่มันลงไหมกับอีกอันนึงที่จับได้คือตรงเนี้ยค่ะ เด็กมันจะไม่ปิดจับหัวลูกดูถ้าลูกอายุน้อยๆเด็กเด็กหลักเดือนหรือหลักขวบสองขวบเนี้ยตรงเนี้ยมันจะแบบมันจะยังไม่ปิดยันถึงหกขวบประมาณเนี้ยตรงเนี้ยถ้ามันบุ๋มลงไปเยอะแปลว่าเด็กขาดน้ำถ้าเด็กขาดน้ำทำยังไงกลับไปทำแบบผู้ใหญ่ก็คือกินยาแก้คลื่นไส้แก้อาเจียนและให้จิบน้ำหวานคือไม่ต้องมาไม่ยังไม่ไม่ต้องมาแบบงดน้ำงดโค้กงดขนมตอนนี้กินอะไรก็ได้เขาเอาตรงเนี้ยให้ผ่านไปก่อนนะคะจิบน้ำหวานน้ำเฮบูบอยน้ำตาลสองช้อนโต๊ะในน้ำหนึ่งลิตรบวกเกลือครึ่งช้อนชามันจะเท่ากับน้ำเกลือ โอ อาร์ เอส แก้ท้องร่วงนะคะให้จิบไปเรื่อยๆถ้าเด็กไม่ขาดน้ำเด็กไข้ลงสบายใจหนึ่งเปราะเพราะว่าเด็กภูมิต้านทาน fighting ได้เหรียญทองโอลิมปิกเดี๋ยวน้องหายสัญญาว่าน้องจะหายแต่ถ้าน้องไม่ไหววัดออกซิเจนวัดทุกอย่างเด็กจะหายใจและหัวใจเต้นเร็วกว่าผู้ใหญ่เป็นปกติอยู่แล้วถ้าเจอหัวใจเต้นหนึ่งร้อยสี่สิบไม่ต้องตกใจนั่นเป็นปกติของเด็กเขาเราผู้ใหญ่ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบคือเชื่อไม่ได้ไปหาเครื่องวัดหนึ่งร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยสองร้อยเชื่อไม่ได้ไปหาไอ้เครื่องวัดมาอีกเครื่องหนึ่งสิ่งที่จะต้องมีในบ้านหนึ่ง ที่วัดออกซิเจน sat ถ้าถูกเกินราคาถูกเกินไป กรุณามีมันไว้แบบ สองสาม ชนิด สอง ประหลอดวัดไข้ สาม Antigen Test Kit สี่ พารา ห้า ฟ้าทลายโจร หก ยาลดน้ำมูก ซี พี เอ็ม ลอราทาดีน นาโซลินได้หมด เจ็ด เด็กสโตเมโทแฟน ไบโซวอน แนกลอง ฟูอิโมซิล ได้หมด ยาแก้ไอใดๆต่างๆ สเปรย์พ่น พอพลิส คามิโลซาน ได้ โอ อาร์ เอส แก้ท้องร่วงติดบ้านไว้ได้จะเยอะๆ เพราะว่าถึงแม้จะไม่ท้องร่วง ถ้าติดโควิดแล้วอ่อนเพลียก็จิบได้เหมือนกันนะคะ คนที่กินไม่ได้เราก็ให้จิบ โอ อาร์ เอส เหมือนกันนะคะ ถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุกินไม่ได้ไปซื้อนมทดแทนสารอาหาร เอาไว้เลยเหมือนผู้ป่วยในโรงพยาบาล โมทิเลียม ไดเมน อันนี้แก้คลื่นไส้เวลาที่กินแล้วอาเจียน ถุงขยะติดเชื้อ เตรียม เตรียมตัวไว้ก่อน ไม่ใช้ไม่เป็นไร โยนทิ้งก็ยังดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี โอเคนะ อะไรที่มันทำไม่ได้ หมอจะไม่พูด สเตียรอยด์ต้องอยู่ในการดูแลของหมอ อย่าหาทำกินเพนิโซโลน เด็กซ่า ฉีดสเตียรอยด์เอง ไม่เอา เราเจอแล้วนะคะ เคสคนไข้ที่ไม่ได้ตายเพราะโควิด แต่ติดเชื้อราในปอด อย่าหาทำ ขอให้ทุกคนปลอดภัย บาย